สวัสดีค่ะ แม่อ้อยนะคะ จากช่องน้องอิงฟ้าพาตะลอนนะคะ ก็วันนี้แม่อ้อยไม่ได้มาทำคลิปไปเที่ยวนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้แม่อ้อยมาอัดคลิปเตือนภัยของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ คือแม่อ้อยโดนมากับตัวเลยนะคะ ก็คือประมาณว่ามีเบอร์แปลกโทรเข้ามา อ้างว่าเราอะส่งพัสดุไป แล้วพัสดุเนี่ยตกค้างอยู่ที่ศุลกากร เพราะว่าข้างในเนี่ยพบว่าเป็นของผิดกฎหมาย มีบัตร ATM แล้วก็มีพาสปอร์ตจำนวนมากอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยถูกระงับไว้นะคะ แล้วก็เขาก็จะโอนสายไปให้เราไปหาตำรวจนะคะ ทีนี้ก็จะมีบุคคลที่สองก็คือจะเป็นตำรวจนะคะ เป็นตำรวจเข้ามาสอบสวนสืบสวนข้อมูล แล้วก็จะมาเอาข้อมูลจากเราว่าชื่ออะไร เคยทำงานที่ไหนอะไร คือข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมาหลอกล่อเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะคะแม่อ้อยก็ตอบเท่าที่ตอบได้ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณว่าเหตุการณ์เนี้ย เนื้อเรื่องนี้เป็นการเหมือนแบบว่าเราอะฟอกเงิน มีบัญชีนั้นบัญชีนี้มีการฟอกเงิน ก็เหมือนจะให้ทำการตรวจสอบบัญชีโดยการโอนเงินไปให้ทางตำรวจตรวจสอบบัญชี ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแม่อ้อยฟังไม่จบนะเดินเรื่องไม่จบนะคะ พอดีติดธุระซะก่อน ก็เลยตัดสายทิ้งไป แต่ว่าคลิปที่เอาคลิปเสียงที่มาลงเนี่ยก็จะเป็นบางส่วนนะคะ ของเนื้อเรื่องของมิจฉาชีพแก๊งนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะว่าเขาเดินเรื่องยังไงกันบ้าง
ผมก็ไม่อยากให้คนไม่ผิดมีคดีติดตัวเนาะพูดง่าย
เพราะว่าไม่เคยใช้บริการเลยค่ะ DHL
คนนี้มีการเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพพันคดีฟอกเงินครั้งใหญ่ของนายสมศักดิ์ ภักดี และบัญชีนี้ถูกอายัดแล้ว เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่
28ท่านว่าบัญชีธนาคารกรุงเทพของคุณใช่ไหมครับพัวพันคดีฟอกเงินตอนนี้ถูกอายัดอยู่ในช่วงตรวจสอบใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง บัญชีธนาคารกรุงเทพของบุคคลนี้พันคดีฟอกเงินครั้งใหญ่ของนายสมศักดิ์ ภักดี เนื่องจากเงินบางส่วนยังไม่ชัดเจนทางกรมตำรวจจึงออกคำสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินของบุคคลนี้
28ครับ28ท่านว่าบัญชีธนาคารกรุงเทพของคุณเนื่องจากเงินบางส่วนยังไม่ชัดเจน ทางกรมตำรวจจึงออกคำสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินของบุคคลนี้ใช่ไหมครับ
ต้องถูกต้องถ้าผู้ต้องสงสัยปฏิเสธให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ ตามกฎหมายพระราชบัญญัติอายัดทรัพย์สินทุกอย่างภายใต้ชื่อของบุคคลนี้ และออกหมายจับเพื่อมาตรวจสอบ
28ครับ28รบกวนช่วยส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของนายสมศักดิ์ ศักดีส่งมาที่สถานีตำรวจด้วยครับจะได้ตรวจสอบครับ
28ส่งให้เดี๋ยวนี้ว1ต้องระวังว1ต้องระวัง คดีนี้เป็นคดีความลับพิเศษผู้ต้องสงสัยมีอะไรให้รายงานทันที
28ครับคดีลับพิเศษครับ อ๋อเนาะคุณเนาะเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเนาะในเมื่อคุณไม่มีความผิดอะไรเนาะ
ค่ะ มีบัญชีอะไรด้วยเหรอคะ
ใช่ครับที่เขาแจ้งมานะที่ทางตรวจสอบเขาแจ้งมานะ ข้อมูลนี้เนาะใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะสอบปากคำคุณเนาะถ้าคุณไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ถ้าใช่ก็บอกว่าใช่เนาะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะตอนนี้เนาะ ไม่ใช่ผู้ต้องหาเนาะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวเนาะคือยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาเพราะว่าทางตำรวจก็ต้องสอบสวนประวัติการเป็นมาของ สมุดบัญชีที่เขาแอบอ้างของคุณอยู่เนาะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคลิปเสียงบางส่วนนะคะที่แม่อ้อยอัดเอาไว้นะคะ ก็ขอฝาก กับทุกคนเลยนะคะว่าถ้าเกิดมีเบอร์แปลกหรือว่า เนื้อเรื่องประมาณพวกนี้ค่ะ ก็ให้พึงระลึกไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะคะ ก็ครั้งนี้แม่อ้อยไม่ได้ สูญเสียเงินหรือว่าโอนเงินแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็เกือบไปค่ะ ก็เลยฝากทุกคนไว้นะคะ เตือนภัยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ